คนดูมาลุยกัน กดไลค์กันยังกดไลค์กันยังก่อนเข้ามาเนี่ยกดไลค์ให้หน่อยเอ้ยอยากให้ขอเยอะเลยนะครับ มาเรามาลั่น Black Friday เลยนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมนะ ID ไม่ใช่ ID ใครไปจากไหนครับมิสเตอร์ซัน ID พี่อัคทวิทย์เหมือนเดิมคนดีคนเดิมพี่ชายของเรานั่นเองนะครับผมนะเราก็มาลั่นแพ็คพวกนี้กันก่อน นะครับ อุ้ย TOTW แฮร์รี่เคน มาทำไมก่อนวะ มาทำไมวะ โอ้โห แต่ละตัว แล้วก็อันนี้เราเปิด5แพ็คไปเลย เดซยี่ yes yes บัวขาวปอประมุกเดซายี่ครับผม บัวขาวแห่ง ฝรั่งเศส โอ้โหมาพร้อมกับมาเกต โอ้โหพี่โย ผมเห็นว่าเปิดทีละ5มันเฮง ผมจะจัดทีละ5เลย มา ทีละ5แพ็ค ในนี้มีโด เตอร์เกน มาว่ะลุ้นว่าข้างในจะมี102อีกหนึ่งตัวไหมป้าบโอ้โห ตัวเดียว500 ล้านโอเค โอเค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  กดไลค์กดไลค์กดไลค์กดใจเร็ว มา โอ้ อะไรอะเฮีย โอ้โห อันนี้ไม่มีอะไรเปิดข้ามๆได้ เอาดีวอล์กเหรอโอ้โห มีหน้ามาเลยมึงอะ เดยี่เหรอ ผมอยากได้นะไอดีผมอยากได้นะเดซยี่อ่ะ โอ้เดซยี่สองตัวคนดูเฮ้ย สามยี่ สามตัวเลยเหรอ ไปต่อไหมไปต่อไหม มันมาดีแล้ว ขออีกแพ็คหนึ่ง ทิปเบิลบัวขาวอ่ะพี่บัวขาว กิเมาโด กิเมาโดครับ โอ้โหพร้อมกับจอจินโย เอาขายไม่ได้ก่อนเนาะเอาขายไม่ได้ก่อนนะ มาแต่มันได้ลุ้นโดครับมันได้ลุ้นโดมันได้ลุ้นโดมันลุ้นทั้งโดลุ้นทั้งแบบ ฟานบาทงฟานบาเทนหลุยฟิกงฟิโก้อะพร้อมแล้ว ลุยครับ อู้อลันเชียเลอร์ โอ้ กูขอบัวขาวอีกตัวหนึ่งก็ได้เว้ยเอาจริงๆอลันเชียเลอร์ทุกคน โอ้โห พี่อลันมาว่ะ เอา แค่นี้แหละ มาเว้ย ไป โปรตุเกส อิตาลีซิริโอ้โหจอร์จินโญ่ โอ้โห โอ้จอร์จินโญ่ เรียบร้อยเลย ID ที่2ครับ ID ของเรียกว่าจานหนุ่มแล้วกันหนุ่ม95นะครับผมนะ ไม่ชอบเติม91นะครับชอบ95เอ้ยอะไรวะเนี่ย นะครับมา ID นี้ขอทีละ1นะครับขอทีละ1นะครับนะมาทุกคน ลุ้นกันไปเรื่อยๆไปยาวๆแพ็คนี้มีโด ย้ำแพ็คนี้มีโดเพราะฉะนั้นใครอยากเปิดหาโดเปิดได้เลย เฮ้ย หมดแล้วนะหมดแล้ว หมดแล้วนะ คือต้องโดเท่านั้นนะถึงจะกอบกู้เอกราชกูได้ตอนเนี้ย ต้องโดเท่านั้น มา คาถาเขาเรียกว่า คาถาเรียกโปรตุเกส จำกันได้ไหมคาถาอะไร จำคาถาเรียกโปรตุเกสกันได้ไหมทุกคน จำคาถาเรียกโปรตุเกสกันได้ไหม มา ครับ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  ไป ใคร จะเป็นใคร หัวโล้นๆล้านๆ บ๊อบบี้มัวเหรอ บ๊อบบี้มัวไหม ใครวะ ไม่ใช่ชไนเดอร์ อุ้ย ฮะ ราคา โอ้เฮีย ซ้ายห้าขวาห้าด้วย โอ้600 700 ล้านน้อย โอ้ราคา ฉลอง200,000 ซับกันไปแล้ว และเรามา ฉลองแพ็คนี้กันต่อครับ แพ็คบัลลงกระดอ4มา เฮ้ยเฮียมา2แพ็คเลยแล้วกัน <laughs> คาเวิร์ดเลวิน อันนี้ลุ้นบัลลงดอนะ98ถึง105ในนี้มีทุกตัวตั้งแต่สัปดาห์แรกจนถึงตอนนี้และมีทั้งโรลองบองจูดเบอร์ลิงแฮมแล้วก็ ในส่วนของโรนัลดินโญ่ มาดูกันครับ แต่มันอัมมาริกโอบาเมยังอะดิ เฮ้ย เฮีย โฟเดน
@เครื่องหมายสี่เหลี่ยม @at แอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยม at
ฟิลโฟเดน ได้ไหมเนี่ยคนดู หยอกเฉยๆนะรักหลอกจึงหยอกเล่น ไม่มีตัวดี เดบาร่าครับ101เฮ้ยเหลือ3ใบแล้วนะเฮียเหลือ3ใบแล้วนะเฮีย โปรตุเกสโปรตุเกสโปรตุเกส โอ้ยูเว่กูว่าละ โอ้อะไรวะเนี่ย ไปดูให้ครับ ใครวะโอ้อิสโก้ป้าอิสโก้ มันก็ยากอยู่นะ เป๊ะ เป๊ะ และสุดท้าย หันหลังพร้อมกับหมาป่าเดียวดายผมหันมาทุกคนจะพิมพ์คำว่าเคเคเคเชื่อผมรอดูร่ำรวยกันไป
เอา ตัวนี้แปลงร่างเป็นป้าป้าได้เดี๋ยวกูออกลามาป่าป่าเลี้ยวได้
พร้อมแล้ว
นะเอเออะ
ไป มันจะมี555กับ รวย หันเลย ว่าแล้วไง กู ถ้ามัน55นี่คือแตก โอ้โหหวานเจี๊ยบโมเยล โอ้ โอ้ เรียบร้อยครับโอ้ขอบคุณจานต้ามากครับ SHP ID ของตาฟินนะครับผมนะนี่เป็น ID สุดท้ายแหละของวันนี้ ID สุดท้ายอ่ะนะครับผมมา สวยๆหน่อยส่งท้ายวันฉลอง 200,000 ซับ ร่ำรวยร่ำรวยไม่ใช่ฉลองเกลือนะไม่ใช่นะครับ ฉลองความรวยนะครับผมนะ ฉลองความร่ำความรวยนะครับผม มาดูกันว่า จะมีตัวไหนที่แบบ ออกมาเป็นทีเด็ดหรือเปล่าแต่บอกอีกทีว่าแพ็คนี้มีโดนะครับผมแต่เราจะได้หรือเปล่าอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะมาเปิดกันเลยทุกคน เฮ้ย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 วันนี้ผมเปิด3 ID ยังไม่ walk สัก ID ใช่ไหมมี ID เดียวที่เปิดแบบ5ทีที่ walk ใช่ไหม พอ walk ก็เป็นซะอย่างเงี้ย ขอ เชี่ยคนดู มีโดครับ เนี่ย walk อย่างนี้ไม่ได้ นูนเยส เอ้ยหลุยส์ซัวเรสนี่หว่าไม่ใช่นูนเยส มาหน่อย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  6% มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเจ้าแม่ ไป กูลั่นเลย กูลั่นเลย เล่นกูง่วงเลยว่ะอยากหลับเลยว่ะ กูเห็นราคาแล้วอยากหลับเลยว่ะปืนแตกอาร์เซนอลครับโอ้โหเรียบร้อย โอ้ขอบคุณจานตาฟินโอ้ มาครับ ID ส้วมตันของปฏิพัฒน์เป็น ID ที่ สถิติอันดับหนึ่งของผม ไม่ใช่ดวงดีนะครับดวงซวยสุด นะครับ ID นี้เปิดได้ 61M นะครับ เมื่อช่วงกิจ1ปีและไม่มีใครทำลายสถิตินั้นได้เลยนะครับ ID นี้ยังเป็น ID ครองอันดับหนึ่งในเรื่องของการเปิดแพ็คแล้วได้ M น้อยที่สุด ในตอนนั้นนะครับมาดูกันว่าวันนี้ ID ส้วมตันจะได้กี่ M โดยเราจะเปิดทีละ1 5 ครั้งและทีละ5 1 ครั้งเพราะเจ้าของ ID เห็นผมเปิด5แล้วได้โดเผื่อเขาอยากลองดูมาดูกันครับมาทุกคน เฮ้ย มีกระตุกนะมีกระตุกนะ ทำไมกระตุกวะ โอ้โหเฮ้ยทำไมภาพกระตุกกระตุกวะ ละทีละ5ทีสุดท้ายครับ ถ้าพร้อมแล้ว มา ครับโซบ้า ไม่ใช่ ใครวะ จะงานเมาไหมผมขอให้เป็นหลวงปู่ตู่แล้วกัน ช่วยเคลียร์ให้ จะงานเมา หรืองานเฮง หลวงปู่ตู่เดี๋ยวจัดการให้ครับมา จะเป็นใคร ใครวะ เวียดใช่แน่ๆนะผากสูงๆนั่นกิเมาโด อันนี้ไม่ใช่ช่องอื่นนะครับผมนะมันคือช่องของผมเองนะครับผมนะเพราะฉะนั้นฝากทุกคนนะครับด้วยนะครับผมนะฝากกดไลค์ช่องแหลมสิงห์ไลฟ์ช่องนี้ไปด้วยนะครับผมนะเอาไว้ลงแบบคอนเทนต์ที่เปิดใน stream นะครับแต่ว่าบางทีมันเยอะเกินไปนะครับเอาไปตัดเป็นคลิปแบบถ้าจะลงช่องหลักมันก็จะแบบมีแต่อันเดิมเกินไปนะครับก็เลยต้องแบ่งมาลงช่องนี้นะครับแต่ว่าก็จะตัดแค่แบบช่องแบบช่วง vlog ให้เลยนะผมนะเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยสำหรับสายเปิดแพ็คนะครับแต่ในอนาคตช่องนี้ก็อาจจะมีแบบการทำเกมอื่นๆขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมนะสำหรับช่องแหลมสิงห์ไลฟ์นะครับช่องนี้นะฝากกด sub ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมนะ นะครับไม่ใช่ช่องคนอื่นนะช่องผมเองนะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมจนจบ จนมาถึงวินาทีสุดท้ายนี้นะครับผมนะก็ยังไงเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผม